อ่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะครับก็มามีโอกาสนะครับมา เอ่อพูดคุยนะครับกับผู้ที่มีปัญหาอยู่นะครับก็คือ น้องไอซ์นะฮะนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณแม่นะว่าน้องไอซ์มีปัญหาอะไรบ้างเอ่อคุณแม่ชื่ออะไรครับ ชื่อนามสกุลที่อยู่ช่วยพูดดังๆนิดนึงนะครับ
เบญจวรรณก้อนทอง
เอ่อเบญจวรรณก้อนทองครับ
อยู่ อยู่หมู่ห้า
หมู่ห้า
ตำบลหนองผักแว่น
ตำบลหนองผักแว่น
อำเภอท่าหลวง
จังหวัด
จังหวัดลพบุรี
จังหวัดลพบุรีมองที่กล้องเลยนะฮะมองที่กล้องนะฮะ น้องไอซ์นี่เป็นมีปัญหาสุขภาพไงบ้างลองลองเล่าให้ฟังดิฮะ
มีปัญหาเรื่องสมองไปที่โรงพยาบาล
อือหือ
โรงพยาบาลเขาบอกว่าไม่มีสมองมีแต่น้ำ
อืมมีแต่น้ำเนาะนะฮะ
จ้ะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยอ่า เอ่อมารู้จักกับเอนไซม์ พาวเดอร์ยังไงลองลองเล่าให้ฟังสิ
ตาเขาฟังวิทยุแล้วเขาก็เลย จดเบอร์แล้วก็โทรไปถามแล้วก็ซื้อมาให้กิน
อือหือ
มันก็ดีขึ้น
อือหือ ดีขึ้นนะฮะน้องไอซ์อืมมีปัญหาเขาบอกว่ามีมี สมองมีน้อย
สมองไม่มีมีแต่น้ำ
มีแต่น้ำ
อ่า
คือก่อนหน้าที่จะรู้จักกับเอนไซม์ พาวเดอร์เป็นไงอาการเป็นยังไงบ้าง
เป็นต่ออาการก็ไม่ไม่ตอบรับก็หัวก็ไม่ค่อยแข็งคอไม่ค่อยแข็ง
คือคือ มองที่กล้อง
คอไม่ค่อยแข็ง
คือคอไม่แข็งนะฮะก็คือหมายถึงว่า เอ่อต้องคอยประคองอยู่ตลอดเวลา
จ้ะ
ถูกต้องนะฮะ
ถูกต้อง
ต้องคอยประคองอยู่ตลอดเวลา เอ่อไม่มีการพัฒนาเรื่องขาก็ยืนไม่ได้
ขาก็ยืนไม่ค่อยได้อ่อน
ยืนไม่ได้อ่อนแขนขาอ่อนหมดทั้งตัวทั้งคอ
อ่อนไปหมด อ่อน
ก็น้ำหนักไปทางไหนก็พับไปทางนั้นเลย
จ้ะ
ต้องไหมฮะ
ถูกต้อง
กับก็เป็นภาระกับคุณพ่อกับคุณแม่คุณตาคุณยายเนาะ
จ้ะ
อืมทีนี้พอมารู้จักกับเอนไซม์ พาวเดอร์หลังจากกินเข้าไปแล้วเนี่ย เอ่อมีการเปลี่ยนแปลงไงบ้างลองลอง
พัฒนาก็เริ่มดีขึ้น พัฒนาการเริ่มดีขึ้น เริ่มคอเริ่มแข็ง เริ่มยืนได้
แข็งเรียกว่าไม่ต้องไปประคับประคองละ
จ้ะ
<coughs> ก่อนหน้านี้ต้องประคอง
ประคอง
ต้องประคองอยู่ตลอด
ค่ะ
ฮะเสร็จแล้วตอนนี้ไม่ต้องประคอง
ไม่ต้องประคอง
อ่าช่วยตัวเองได้
ช่วยได้
น้องไอซ์
น้องอาย
<laughs> น้องไอซ์เวล
ยิ้มหน่อยส
เป็นไงฮะเดี๋ยวยืนิให้ยืนให้หน่อยยืนให้ดูหน่อยเนาะอ่านี่โชว์ความสามารถหน่อยนึงเห็นไหมตอนนี้คอเรียกว่า
อ่ะยืนลูกยืน ยืนนะครับ ยืนลูกยืน
เออก่อนหน้านี้ไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ก่อนหน้านี้เรียกว่าไปไหนก็ไปเลยพับไปเลยถูกไหมฮะ
อันนี้ยืนได้ ยืนโชว์หน่อ
ยืนลูกยืน
ยืนโชว์เลยนะฮะ
ย
ยืนยืนนะครับ
ยืนโชว์ที่ยืนโชว์
ยืนโชว์
ยืนลูกยืน
หน่อย
หน่อ
อ่
ยืน
ย
านี่ไงเห็นไหม ยืนโชว์หน่อยเนาะ
แต่ก่อนยืนไม่ได้
ยืนไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ อ่า นะครับอ่าเรียกว่า หลังจากที่รู้จักเอนไซม์กินเอนไซม์ พาวเดอร์เข้าไปแล้วดีวันดีคืน
ดีวันดีคืน
จากที่ คุณแม่และคุณตาคุณยายเนี่ยบอกว่า สิ้นหวัง
จ้ะ
เพราะโรงพยาบาลพูดว่าไงฮะ
โรงพยาบาลเขาบอกว่าทำใจถ้าวันหนึ่งตัวเขาเขียวไปเขาก็จะชักเขาก็ไปเลย
คือถ้า <laughs> คือถ้าเกิด ถ้าตอนอ่อนๆอยู่เงี้ยอยู่กับเรา
จ้ะ
แต่ถ้าเกิดตัวแข็งเมื่อไหร่ตัวเขียวเมื่อไหร่นี่ไปเลยนะฮะก็แหมกระชาก
ไปเลย
ดวงใจ ไปจากแม่ด้วยเลยทีเดียว <laughs> คุณตารู้สึกโอ้ยรักหลานเหลือเกินรักโอ้ยรักมากแล้วฟังคุยด้วยนะ อืมเรียกว่าตอนนี้หลังจากที่เราสิ้นหวังมาทั้งครอบครัวเนี่ยกับลูกที่เรารัก นะครับพอมารู้จักเอนไซม์ พาวเดอร์แล้วเป็นยังไงฮะความหวัง
ความหวังก็เริ่มดีขึ้น
มีความ
มีความหวังดีขึ้น
มีความหวังนะว่า
ก็จะหา
น้องไอซ์เนี่ยจะอยู่กับเรา
จ้ะ
และคุณคิดว่าคุณจะต้องแข็งแรงไปเรื่อย
แข็งแรงไปเรื่อย
เพราะเอนไซม์ พาวเดอร์ดูให้ยกให้หน่อยยกกล่องให้หน่อยยกกล่องให้ดูหน่อยนี่คือเอนไซม์ พาวเดอร์ตัวนี้ เอ่อเอ่อนะครับกล่อง อย่างนี้นะฮะเพราะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับเอนไซม์ พาวเดอร์ <coughs> ก็ จากที่คุณตาบอกว่าอยากจะให้มี ปาฏิหาริย์ นะสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นตาบอกว่าอย่างนั้นตอนที่ไปไปซื้อครั้งแรกก็เพียงแต่ว่าหวังถูกต้องไหมฮะ
ๆจ้ะ
คิดว่าคงจะดีขึ้น
ดีขึ้น
นะฮะแต่พอเอามา ได้มีโอกาสได้กินแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันมีปาฏิหาริย์จริง นะฮะก็เรียกว่าดีวันดีคืน เรียกว่าตอนนี้ทางคุณแม่ มีความ
มีความหวังขึ้น
มีความหวัง ที่ เราจะไม่ ลูกเราจะไม่จากเราไป
จ้ะ
นะฮะที่จากที่หมอบอกว่าต้องทำใจนะ ถูกไหมครับ
ถูกต้อง
ตอนนี้เรียกว่าบอกว่าถ้าตัวแข็งตัวเขียวเมื่อไหร่ก็แปลว่าหนีต้องจากเราไปทันทีเลยเนาะตอนนี้ว่าคอคือแข็งหมดแล้ว
ไปเลย อือฮึ
<laughs> ยืนได้อะไรได้นะคุณ
เริ่มหัวเราะได้
หัวเราะได้เรียกว่าตอบรับตอบสนองเรา
ตอบสนองปฏิกิริยาตอบสนอง
<coughs> ก่อนหน้านี้ไม่มี
ไม่มี
เนี่ยไม่เรียกว่าต้อง ต้องประคับประคองอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าอุ้มก็ต้องประคองอยู่เลยมาที่วันที่ไปหา
จ้ะ จ้ะ
ที่ไปหาลุงที่ที่ศูนย์สุขภาพก็
จ้ะ
ยายมันนี่ร้องไห้ตาบวกตะปูน
เห็นว่าต้องประคอง <laughs> คุณยาย ห่วงสงสารหลานเนี่ยร้องร้องไห้อะฮะ <coughs> คุณตาตอนหลังจากที่ดีแล้วนี่คุณตาว่าไงบ้างฮะ
ดีใจ
ดีใจนะคุณตาดีใจมากเลยน้องไอซ์นะครับ
ไม่ใช่หมอเขาก็บอกให้ทำใจเลยว่าหนอ
อ่าเขาบอกว่าไงหมอบอกว่าไงนะ
ให้ทำใจ
ทำใจ
ทำใจนะโอ้โหแหมหลานทั้งคน <laughs> น้องไอซ์ครับน้องไอซ์ครับเอ่อว่าไงน้องไอซ์อืม
อาย
ชื่อจริงหรือชื่อบอกชื่อเขาที่ออก
ครับ เอ่อชื่อจริงชื่ออะไรฮะ
ชื่อเด็กชายณัฐวุฒิก้อนทอง
เด็กชายณัฐวุฒิก้อนทอง <coughs> นะฮะคุณแม่บอกคุณแม่ชื่อใหม่เทียคุณแม่ชื่ออะไร
เบญจวรรณก้อนทอง
คุณเบญจวรรณก้อนทองอยู่ที่
หมู่บ้านเลขที่ห้า
อ่าเลขที่ห้า
อ่า
แล้วก็ตำบลหนองผักแว่น
ตำบลหนองผักแว่น
อำเภอท่าหลวง
อำเภอท่าหลวง
จังหวัดลพบุรี
จังหวัดลพบุรีนะฮะอืมก็
เนี่ยคนนั้นน่ะจะตายนะคนอุ้มมันน่ะ
<laughs> คุณยายนี่จะตายนะเป็นห่วงหลานรักหลานมากนะฮะก็เห็นว่าเอนไซม์ พาวเดอร์เนี่ยมีความมั่นใจนะยกกล่องให้ดูอีกหน่อยนึงนะฮะเป็นไงฮะมีความมั่นใจขนาดไหนครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ช่วยแนะนำผู้ที่ <coughs> สิ้นหวังเหมือนเรานะครับว่า กับเอนไซม์ พาวเดอร์เนี่ยช่วยให้คำแนะนำนิดนึงนะฮะที่ตรงนี้เราได้จ้างได้ได้ได้เม็ดขึ้นมาหรือเปล่าเนี่ยที่เหตุการณ์เนี่ย <laughs> เรื่อง
ไม่ได้แม็ก
เรื่องจริงใช่ไหมฮะเรื่องจริงนะฮะครับ
จ้า
ก็ลองลองบอกผ่านไปนิดนึงนะฮะกับท่านผู้ชมรายการอยู่นะฮะหรือท่านที่ฟังรายการวิทยุอยู่นะฮะบอกว่าเอนไซม์ พาวเดอร์ดียังไงช่วยช่วยทั้งนิดนะครับ
ก็อยากจะเชิญชวนผู้ที่เป็นโรคมาช่วยกินเอนไซม์ พาวเดอร์มันจะดีขึ้นขนาดน้องไอซ์เป็นโรคสมองมันยังดีขึ้นเลย
อ่า อ่าแล้วโรคอย่างอื่นคิดว่ามันจะต้องดีแน่นอน
ดีแน่นอน
มันจะเป็นมะเร็งนะครับเบาหวานอัมพฤกษ์ ปวดเข่าโรคริดสีดวงโรคไตโรคหัวใจแล้วแต่นะฮะน่าจะเป็นทางเลือกนะฮะก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับว่าให้เป็นทางเลือกของท่านที่มีปัญหาสุขภาพนะฮะ ครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ